ให้เสียงภาษาไทยโดยบอสเซน หากมีวาสนา เราจะได้เจอกันอีกครั้ง
น่าจะประมาณ4-5 วันก่อน มีคนกลุ่มหนึ่งเดินทางผ่านมาทางนี้ แบกตะกร้า ถือพลั่วไว้ในมือ อะไรประมาณนั้นแหละ คล้ายกับที่เธอพูดนั่นแหละนะ และยังมีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินโซเซอยู่ข้างหน้าพวกนั้นด้วย
ข้าคือเอกดาฮาผู้กำเนิดจากผนึกธาตุ ธรณีพิโรธจะสงบลงได้อย่างไร ว้า ที่นี่คือหลุมฝังศพของพวกเจ้า จงสั่นพ้องดีชั่วต่างกันเพียงแค่นิดเดียว ข้าขอบัญชา เจ้าพวกมนุษย์ต่างหากที่มาโจมตีกระแสพลังที่ทำให้ข้าดำรงอยู่ นี่คือความคิดของเทพอย่างนั้นเหรอ จงแหลกสลายไปซะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่นับเป็นศิลปะการต่อสู้ไหมนะ เข้ามาสิ มอดไหม้ไปซะ เปลวไฟจงพิโรธ ไม่อาจพิสูจน์ได้ เอาล่ะ ฉันน่าจะเป็นผู้รอบรู้ทั้งหนังสือและศิลปะการต่อสู้สินะ
บางคนก็ให้ฉันพูดเสียงเบา งดใส่อารมณ์ และระมัดระวังในคำพูดรวมถึงการกระทำของฉัน แล้วคิดว่ามันจะได้รับการอภัยได้ แต่สิ่งที่พวกเขาคิดแบบนั้น เพราะพวกเขาไม่เคยเป็นคนเลวที่แท้จริงยังไงล่ะ จำนนซะ จงหนาวไปถึงจุดเยือกแข็ง ตาต่อตา แค้นต้องชำระ
กาน้ำชาใบนี้ ให้พวกเธอนะ ฉันเรียกพวกเด็กๆให้มารออยู่ข้างในแล้วล่ะ ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับกาน้ำชาใบนี้ เขาจะเป็นคนอธิบายให้พวกเธอฟังเองนะ <laughs> โอ้เงา
ภายใต้แสงของหยก เล่นพร้อมกันวันที่ 28 เมษายนนี้